เดี๋ยวรอให้ฉันเนี่ยแต่งงานลูกสาวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาไปคืนให้นะจ๊ะ
นี่ นี่พ่อกับแม่เป็นหนี้เหรอคะ ทำไมฉันไม่เห็นจะรู้เลยอ่ะ ฉันนึกว่าบ้านเรารวยซะอีก
ก็ดูเผื่อไว้เผื่อลูกสาวจะแต่ง
อืม เนี่ยนะ นี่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 
นี่ชุดนี้ก็สวยดีนะเนี่ยอืม
นี่สวยกว่า
พ่อคะแม่คะ
อืม
ว่าไงลูก
อืม ถ้าหนูจะแต่งงานกับพี่โด่งพ่อกับแม่จะว่าอะไรไหมคะ
ก็ดีนะสิคบกันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอลูก
อืม
เนาะ อืมถ้าหนูจะแต่งงานกันจริงๆอ่ะพ่อกับแม่ก็คงจะไม่ว่าอะไรหรอก อืม
แม่ก็ไม่ว่าอะไร
พ่อก็ไม่ว่าเหมือนกัน
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูชวนพี่โด่งเขามากินข้าวที่บ้านนะคะ
ดีลูกพามาเลยจะได้รู้จักกันไว้นะแม่เนาะ
อืม มานะพาพี่เข้ามา
ได้ค่ะ
ดีเหมือนกันนะลูกเราจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักที
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำกับข้าวอร่อยอร่อยไว้
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ยกรอนานไหมเนี่ย
ไม่นานค่ะ พี่โด่งฉันมีอะไรจะบอกด้วยนะ
ว่า
วันนี้ใช่ไหม ฉันไปคุยกับพ่อกับแม่มาแล้วนะเรื่องที่เราจะแต่งงานกัน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ดีใจจังเลย ตื่นเต้นมากๆเลย
เนี่ย พ่อกับแม่ไม่ได้ว่าอะไรนะ แล้วก็พรุ่งนี้อ่ะเราไปกินข้าวกันที่บ้านฉันนะ พ่อกับแม่ทำกับข้าวอร่อยอร่อยไว้ให้ด้วยค่ะ
ได้สิยก เอาน้ำเปล่าแก้วครับ
จ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ
อืมนี่นี่นี่มาดูอะไรกันนี่
อะไรเหรอ
เอ้าจำไม่ได้เลยไง เนี่ยที่เธอให้ฉันไง
ไหน
อืม
โหแล้วเอาทองออกมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
อ้าว ก็ฉันจะเอามาไว้เตรียมให้หยกมันใส่ในวันแต่งงานของมันไง
อ๋อเออนี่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 ฉันจำได้อันนี้ฉันเธอซื้อให้เธอนี่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ด้วยนี่ด้วย
อืม ไหน
เนี่ย
อืม
ฉันเตรียมไว้หมดแหละ
ไหนไหนสร้อยคอฉันอยู่ไหนนี่นี่สร้อยคอฉันเดี๋ยวฉันจะใส่ไปอวดลูกวันฉันใส่มันวันแต่งงานลูก
เนี่ยใส่นะ
อืม
มันจะได้สวยเหมือนฉันตอนสาวๆไงล่ะจริงป่ะ
แหมพูดผิดพูดใหม่ก็ได้นะ สวยจ้ะสวย
นี่ค่ะน้ำ
ขอบคุณครับ
อยู่ที่ใคร
เอ๊ะใครมา อยู่จ้าอยู่ ใครอ๋อ
อืมสวัสดีจ้าหนูใหม่
สวัสดีจ้ะพอดีว่า เสียผัวฉันนะจ๊ะลุงเขาให้ฉันอะมาเก็บค่าดอกเบี้ย
เออ คือเดือนนี้ยังไม่สะดวกจริงๆเลย เดี๋ยวรอให้ฉันเนี่ยแต่งงานลูกสาวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาไปคืนให้นะจ๊ะ
นี่ นี่พ่อกับแม่เป็นหนี้เหรอคะ ทำไมฉันไม่เห็นจะรู้เลยอ่ะ ฉันนึกว่าบ้านเรารวยซะอีก
เอานี่หยก หยกไม่ใช่ลูกคุณหนูเหรอ อุตส่าห์คบมาตั้งนาน นึกว่ารวย
จะมาลงจะมารวยอะไรเนี่ยลุงเขาอะเอาทั้งรถบ้านที่ดินไปจำนองฉันอยู่เลยตอนเนี้ยดอกเบี้ยก็ยังจ่ายไม่ครบฉันก็เลยมาทวงนี่ไง
เออ หนูใหม่ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวยังไงก็ให้เสร็จงานแต่งงานของลูกหยกก่อนนะ แล้วยังไงป้าน่ะจะเอาไปให้ทั้งต้นทั้งดอกเลย
อ้าวอ้าวอ้าวป้า ป้าจะเอาค่าสินสอดไปใช้หนี้เหรอ
พี่โดง
ไม่เอาละ พี่ไม่แต่งงานแล้ว ถ้าคิดว่าแต่งงานแล้วต้องเป็นภาระของพี่ เอาเงินมาใช้หนี้อีกอ่ะ พี่ไม่เอาด้วยหรอก
นี่
พี่ขอบายดีกว่า
นี่ นี่พี่โด่งจะเลิกคบกับฉันใช่ไหม
หยก เราสองคนน่ะคงไปด้วยกันไม่ได้หรอก
ใช่ เธอทั้งสองคนน่ะ คงไปด้วยกันไม่ได้จริงๆนั่นแหละ นี่ดีนะ ที่พ่อ ลองใจโด่งก่อน
ลองใจ นี่ลองใจอะไรกันเนี่ย
ก็ลองใจว่าคุณอ่ะจะรับสถานการณ์แบบนี้ได้หรือเปล่าและพร้อมที่จะสู้ไปกับครอบครัวเนี้ยไหมก็แค่นั้นแหละ
นี่ นี่เป็นแผนของพ่อเหรอคะ
ใช่สิลูก ถ้าพ่อ ไม่วางแผนลองใจโด่งแบบนี้ หยกก็จะรู้จักโด่งแค่เฉพาะภายนอกเท่านั้นแหละ แต่วันนี้ หยกรู้ซึ้งถึงจิตใจของโด่งเลยนะลูก
นี่ นี่พวกคุณหลอกผมเหรอ
ขอบคุณนะพี่โด่ง ที่ทำให้ฉันรู้ว่า รักที่แท้จริงมันเป็นยังไง และรักที่จอมปลอมมันเป็นยังไง ขอบคุณนะคะ